สวัสดีครับ ผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive facebook dot com slash bigglive บอกและเว็บไซต์ ITCOOLGANG dot com วันนี้เราจะมารีวิวสิ่งนี้กันครับ หูฟัง JBL ที่ไม่มีฝาชื่อว่า Wave หนึ่งร้อย หลายคนก็บอกว่า เอ้ย Wave หนึ่งร้อย มันมอเตอร์ไซค์ Wave หนึ่งร้อย TWS คือหูฟังรุ่นล่าสุดของ JBL ที่มีราคาไม่ได้แพงมาก ใครซื้อไปในช่วงวันที่ แปด สิงหาคม ซึ่งเป็นวันแรกที่มันจำหน่ายเนี่ย ราคาของมันอยู่ที่ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ถือว่าคุ้มมาก แต่ว่าตอนนี้คลิปได้ออกหลังจากวันที่ แปด ราคาก็เลยกลับไปเด้งอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เรามาดูกันว่าหูฟัง JBL ราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท มีประกันแท้จากมหาจักร Development จะมีดีอย่างไรกันบ้างครับ เราจะมาแกะกล่องกันกับหูฟังรุ่นนี้กันนะครับ หลังจากที่เมื่อกี้เราได้เปิดคลิปไปนะครับ นั่นก็คือ JBL Wave หนึ่งร้อย TWS นะครับ ชื่อนั้นรู้สึกเหมือนรถยนต์ Honda ไม่ใช่รถยนต์ครับ รถมอเตอร์ไซค์ Honda ครับ คือเราจะต้องมีการแกะโดยการที่จะต้องตัดสกอตเทปจากข้างล่างนี้ ก็กรีดระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันอาจจะขาดได้ อ่ะ การแกะมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เราก็เกี่ยวมันออกมา นี่ตัวมันจะเป็นอย่างนี้ครับ สายที่ให้เป็น ยู เอส บี Type C แล้วนะครับ ไม่ได้เป็นไมโครนะครับ เห็นราคาอยู่แค่นี้ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ ถ้าใครซื้อทันวันที่ แปด เดือนแปด ถือว่าโชคดี อันนี้ก็จะมีหูฟังให้ปรับทั้งหมด สอง ขนาดนะครับ ก็คือ S แล้วก็ L เลย ต่อมานะครับ เป็นคู่มือตัวนี้นะครับ ก็คืออยู่ในเล่มแบบนี้เลย โอ้โห ง่ายมาก และที่สำคัญที่สุดนะครับ อันนี้ก็คือคู่มือในการใช้งานครั้งแรกนะครับ และและนี่ครับ introducing นี่คือหูฟังของเรา อ้าว ไม่มีฝา อืม มันไม่มีฝาแบบนี้เลย แบบนี้ก็ได้หรอ ก็ได้ครับ อ่ะ มันก็คือตัวของ JBL R Wave TWS หนึ่งร้อย มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นั่นเองครับ อ่ะ ให้คุณได้ดูกันในการตัดสินใจว่า เอ้ย จะซื้อมันดีไหม ในอุปกรณ์มีเพียงเท่านี้ครับ สำหรับรูปลักษณ์หน้าตาของ JBL TWS ตัวนี้นะครับ ก็มีชื่อรุ่นว่า Wave หนึ่งร้อย TWS จะมีโลโก้ JBL ขนาดใหญ่อยู่ข้างหน้านะครับ ส่วนด้านตรงข้ามจะเป็นช่องชาร์จเฉยๆ ด้านล่างนะครับ เนี่ย มันไม่หลุดเพราะว่ามันเป็นแม่เหล็กนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของอ่าคุณสมบัติอะไรต่างๆของมัน ส่วนด้านบนตรงนี้ไม่มีฝาครับ ไม่ต้องเรื่องมากกับการยก ก็แค่เอาหูฟังออกมาปุ๊บเนี่ย ก็สามารถที่จะใช้งานได้เลย ทั้งสองข้างนั่นเองครับ โดยตัวหูฟังนั้นก็จะเป็นในรูปแบบนี้ครับ มี ช่องชาร์จไฟนะครับ แล้วก็มี อันล่างๆเนี้ยจะเป็นไมโครโฟน จุกเป็นแบบ in ear และด้านหลังตรงนี้มีโลโก้ JBL มาให้นะครับ มีเท่านี้แหละ แล้วก็มีไมโครโฟนอยู่ข้างหน้าอยู่จุดหนึ่ง แค่นั้นแหละครับ เนี่ยครับคือหน้าตาของมัน เดี๋ยวเราจะมา pairing กับมือถือกันครับ ในการ pairing ครั้งแรกนะครับ คุณแค่ถอดหูฟังออกมาครับ อย่างนี้ปึ๊บ แค่นั้นเองครับ แล้วก็รอให้มันเชื่อมต่อนะครับ แต่ถ้าสมมติมันไม่เชื่อมต่อ เราก็ต้องเข้าไปที่บลูทูธครับ เข้าไปที่บลูทูธเสร็จปุ๊บ แล้วก็เลื่อนลงไปข้างล่าง จะเจอชื่อตัวนี้นะครับ แล้วก็กดเข้าไปแค่นั้นเองครับ หลังจากที่เรากดนะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้ว่าขอจับคู่ไหม ก็กดจับคู่ครับ แค่นั้นเองครับ ปึ๊บ อ่ะ กดปุ๊บ ตอนนี้มันก็จะเลื่อนมาอยู่ข้างบนแบบนี้ครับ โดยภายในก็จะมีนี้ครับ แต่ถ้าเรากดอีกครั้งหนึ่งเนี่ย มันจะตัดนะครับ ถ้ากดที่ชื่อ เราต้องกดที่รูปฟันเฟือง กดรูปฟันเฟืองเสร็จปุ๊บ มันก็จะมีบอกว่าการโทรแล้วก็เสียงเฉยๆ แค่นั้นแหละครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูในแอปของ JBL ก็คือ Headphone นะครับ ดูว่ามันเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันได้หรือไม่นะครับ อ่ะ เราลองกดดูนะครับ แต่เดาไว้ก่อนว่าตระกูลเล็กอย่างเงี้ยไม่น่าจะได้นะฮะ ถ้าทางจะไม่มีนะครับ อืม โอเค ไม่มีครับ คือมันไม่สามารถที่จะเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันได้นั่นเองครับ มันก็สามารถที่จะใช้โทรเข้าแล้วก็ฟังเพลงอะไรต่างๆได้นั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของคุณภาพของระบบเสียงกันดีกว่าครับว่าเมื่อรุ่นนี้ราคาเริ่มต้นนะครับ ในโปรโมชั่นใครซื้อทันวันที่ แปด เดือนแปด ถือว่าโชคดีมากเลยนะครับ เพราะว่าราคาเริ่มต้นที่ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ราคาจริงนั้น เดี๋ยวผมจะแปะไว้ทางข้างล่างครับ วิธีการใช้งานง่ายมากครับ คือเนื่องจากมันไม่มีฝาเนาะ ก็ดึงออกมาง่ายๆเลย ดึงแบบนี้นะครับ โดยจุกของมันนั้นเป็นแบบ in ear ครับ แล้วก็อย่างที่บอกคือมันมีไมโครโฟนมาให้สองจุดด้วยกัน วิธีการใส่ง่ายมาก ฝั่งนี้คือฝั่งขวา ก็ใส่เข้าไปที่หูขวา คือคุณจะต้องเช็คให้ดีนะครับ ว่าจุกของมันนั้นเข้าพอดีหรือไม่ ถ้ามันเข้าไม่พอดี หรือมันเล็กไปใหญ่ไปเนี่ย คุณก็สามารถที่เปลี่ยนสายได้ ในการเอาออกมามันก็จะมีการบอกไฟสถานะ โดยสีเขียวเมื่อกี้นี้ที่คุณเห็นนะครับ คือไฟเต็ม แต่ถ้าสีเหลืองสีแดงก็คือลดหลั่นลงไป แล้วพอใส่หูฟังครบทั้งสองข้างนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ คำตอบก็คือ มันเป็น in-ear ครับ มันเงียบเลยครับ คือผมไม่ได้เสียงอะไรรอบข้างเลยครับ ทีนี้เรามาดูว่าการสั่งงานของหูฟังรุ่นนี้เป็นยังไงนะครับ อ่า ตอนนี้คือผมได้งานแตะนะครับ แตะแล้วนะครับ แตะแล้วนะครับ แตะทั้งสองข้างแล้วนะครับ ไม่ทำงานครับ คือมันเป็นหูฟังที่เบสิกครับ คือ ไม่มีการสั่งงานที่ ปุ่มอะไรเลย อ๋อไม่ใช่ครับ มันจะต้องกดลงไปแบบสัมผัสแผ่วเบา โดยที่เราสามารถกดได้ทั้งสองข้างนะครับ โดยรูปแบบของการทำงานนะครับ ก็เป็นไปตามนี้เลยครับ พูดเลยว่าเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังทีละอย่างแล้วกันเนาะ ถ้าเราใส่หูฟังข้างเดียวนะครับ มันก็คือกด ข้างใดข้างหนึ่งนะครับหนึ่งครั้งคือการรับสายวางสาย หรือเป็นการเล่นเพลงนะครับ กดสองครั้งนะครับ ก็คือการ เลื่อนไปเพลงไปข้างหน้านะครับ แล้วก็กดสามครั้งนะครับ ก็คือย้อนกลับเพลงไปด้านหลังนะครับ กดค้างคือการเปิดปิดไมค์ และก็ หมดแล้วครับ มันก็มีเท่านี้ กดค้างนี้ค้างแค่สองวินะครับ คือมันรองรับทั้ง Siri Bixby แล้วก็ Google Assistant ด้วยด้วยกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยคือหูฟังตัวนี้อะไรเขามาบอกว่าเอ้ยทำไมกดกดกดแตะแตะแตะแล้วมันไม่ไปนะครับคำตอบก็คือ ต้องกดลงไปนั่นเองครับ แล้วก็สามารถที่กดเปลี่ยนเพลงได้เงี้ย เนี่ยแล้วก็กดย้อนกลับได้นะครับ หรือจะกดจุดก็ได้อย่างนี้นั่นเองครับ ขอต่ออีกสักนิดหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของการ pairing เพราะว่าในคู่มือมีบอกเอาไว้นะครับ วิธีการก็คือ หนึ่ง เราสามารถใช้ pairing กับอุปกรณ์ใหม่ก็คือกดปุ่ม หนึ่ง ครั้ง แล้วก็บวกลากยาวไปเลยนะฮะ ไม่ว่าข้างซ้ายหรือข้างขวาก็ได้ ส่วนการ reconnect ระหว่างข้างซ้ายกับข้างขวานะครับหูฟัง จะต้องมีการอยู่ข้างนอก แล้วก็กดข้างซ้ายหรือข้างขวา สาม ครั้งนะครับหนึ่ง สอง สาม ปุ๊บ มันจะ reconnect อีกครั้งหนึ่ง และถ้าสมมติต้องการ pairing ใหม่นะครับ แนะนำว่าให้กดปุ่มตรงนี้ สอง ครั้ง และค้างไว้ ห้า วินาทีนั่นเองครับ ก็เรียกได้ว่าวิธีการนั้นถือว่าค่อนข้างโอเคและง่ายขึ้น โดยเฉพาะในการ pairing นะครับ ก็คือกดครั้งเดียวแล้วก็ค้างไว้ ห้า วิเท่านั้น จนคำว่า pairing มันดังที่หูก็เท่านี้เองครับ มาต่อเรื่องคุณภาพเสียงกันดีกว่านะครับ เพราะว่าเราจะลองฟังด้วย Spotify นะครับ บนมือถือ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra นั่นเองครับ เพลงแรกเป็นเพลงญี่ปุ่นนะครับ ชื่อว่า Sounds Good นะครับ คือเพลงตัวนี้ออกมานะครับ ก็ เสียงนักร้องชัดดี เสียงเบสกลมกล่อม แล้วก็ในเรื่องของเบส แล้วก็เสียงแหลมเนี่ยมาโอเคมากครับ ก็คือเพลงนี้จะค่อนข้างเน้นเรื่องของคุณภาพนักร้อง แล้วก็ดนตรีนั้นอยู่ประมาณกลางๆ ก็ถือว่า โอเค แต่เราเราจะฟังเพลงที่มีคุณภาพของเครื่องดนตรีที่มากกว่านี้นะครับ พร้อมแล้วไปชมกันต่อ เพลงที่สองนะครับเราเลือกเป็นเพลงนี้เพราะว่าเป็นคอนเสิร์ตสดนะครับ ก็เครื่องดนตรีนั้นจริง แล้วก็มีเบสออกมาจริงทุกอย่างจริงหมดนะครับ สิ่งที่ออกมานั้นน่ะก็เรียกได้ว่ากลมกล่อมเลยนึกว่าอยู่ในคอนเสิร์ตเลยนะครับ และโดยเฉพาะท่อน peak นะครับในช่วงเนี้ย ประมาณ นาทีกว่าๆเนี่ย โอ้โห นึกว่าจำลองอยู่ในคอนเสิร์ตจริงๆเลยครับคุณผู้ชม เพราะว่าเสียงมันค่อนข้างมาเต็มแล้วก็เบสนั้นกำลังดี แต่น่าเสียดายว่าอย่างที่บอกครับ มันไม่สามารถปรับ Equalizer ผ่านหูฟังได้ ฉะนั้นมือถือของคุณถ้าปรับได้ก็คือปรับได้เลยนะครับ ต่อไปเป็นเพลงที่สามเพลงหนึ่ง เพลงที่สามนะครับ เอาสนุกสนุกสนุกหน่อย แต่ว่าอาจจะเพลงเพลงเก่านิดนึงนะครับ ก็เป็นเพลงนี้นะครับ คือมันเหมือนกับเป็นหูฟังที่ออกแบบมาเพื่อเพลงแบบแนวสนุกสนุก เพราะว่าในเรื่องของเสียงที่ได้นะครับ ก็ มีความแบบมาครบทั้งทุกย่านเลยทั้งเบส แล้วก็เรื่องของเสียงแหลมนะครับ แต่ว่าทีเนี้ย ถ้ากล่าวสรุปของหูฟังตัวนี้ในเรื่องของ Sound Quality นะครับ ก็เป็นแบบ JBL ครับ ก็คือ เน้น เบสที่แบบจังหวะกำลังสนุก แล้วก็เสียงแหลมกำลังดีนะครับ ก็คือเสียงดีได้ทุกย่าน แต่ว่าอาจจะไม่ได้เหมาะกับคนที่ชอบฟังแบบคลาสสิกมาก เพราะว่าอารมณ์ของเบสนั้นอาจจะมากเกินไปนิดหนึ่งเท่านั้นเองครับ แต่ว่าในลักษณะของการลองใส่นะครับหูฟังเป็นแบบ in-ear มันก็จะให้ความรู้สึกว่า เอ้ย มันแน่น แต่ว่ามันอาจจะแน่นเกินไปสักนิดนึงสำหรับบางคนครับ ทีนี้ในเรื่องของ Sound Quality ในการฟังจบไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของคุณภาพไมโครโฟนตัวหูฟังกันดีกว่าครับว่า จะให้คุณภาพในระดับไหน
สำหรับอันนี้ก็คือเสียงที่ฟังจาก ไมโครโฟนของ JBL Wave หนึ่งร้อย TWS นะครับ ในสภาพที่ห้องเงียบๆ ดูซิว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับ เท่าที่ผมได้ แอบลองกดฟังมาก็ถือว่าใช้ได้ดีครับ แต่ว่าในตัวของระดับเสียงนั้นอาจจะเบาไปสักเล็กน้อยครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าถ้าเป็นเสียงที่มีสภาพรบกวนแบบปกตินั้นจะเป็นอย่างไรกันครับ
สำหรับอันนี้นะครับเป็นการทดลองไมโครโฟนของ JBL Wave หนึ่งร้อย นะครับ ก็ออกมาประมาณนี้ในสภาพที่มี คนรบกวนอยู่ประมาณหนึ่งครับ ก็เสียงก็จะประมาณนี้แหละครับ
ส่วนเรื่องการใช้งานนะครับ พูดเลยว่าแต่ละข้างของหูฟังตัวนี้นะครับ สามารถใช้งานได้ยาวนานสูงสุดถึง ห้า ชั่วโมงด้วยกันครับ แล้วก็รวมกับแท่นตัวนี้นะครับ มันสามารถที่จะใช้งานได้ ยาวนานสูงสุดถึง ยี่สิบ ชั่วโมง ก็คือหูฟังแต่ละข้างเนี่ยรวมกัน ยี่สิบ ชั่วโมงนะครับ ส่วนการชาร์จไฟ ยู เอส บี Type C มา แล้วก็เสียบชาร์จเหมือนเดิมครับ ซึ่ง ยู เอส บี Type C นั้นเราก็ต้องดูว่า
เป็นแบบไหน คือเอาของมือถือมาชาร์จได้เลยไหม ใช่ครับ พอชาร์จเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีไฟขึ้นกระพริบแบบนี้นั่นเองครับ ก็ถ้าไฟค้างก็แสดงว่าแบตเตอรี่เต็มแล้วก็พร้อมที่จะใช้งานได้นั่นเองครับ สรุปนะครับสำหรับหูฟังของ JBL ในรุ่น Wave หนึ่งร้อย TWS นะฮะ ก็เป็นอีกหูฟังตัวหนึ่งนะครับที่ ให้คุณภาพเสียงที่ดีใช้ได้เลย แต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งที่ผมบอกว่าเอ้ยมันไม่มีฝาเนี่ย สิ่งที่คุณจะต้องระวังก็คือถ้าคุณใส่ผิดนะครับเนี่ยอย่างเช่นตรงนี้ผิดข้างนะครับ มันจะไม่เข้า เพราะว่ามันจะต้องดูดแม่เหล็กกลับเข้าไปแบบนี้นะครับ เนี่ยมันก็ต้องต้องมีข้อระวังอยู่บ้าง แต่ก็เป็นอีกความสะดวกหนึ่งของหูฟังรุ่นนี้ หูฟังรุ่นนี้ไม่ได้กันน้ำไม่ได้มีระบบ เอ เอ็น ซี Active Noise Cancelling แต่ว่าอย่างที่บอกครับ คือมันสามารถที่จะใช้งานได้ง่าย ใช้งานได้นาน มีปุ่มกดที่น้ำหนักกำลังดี แล้วก็สั่งงานโดยการกดปุ่มไม่ต้องผ่านแอปพลิเคชันอะไรมากมาย รองรับทั้ง Siri ก็คือเชื่อมต่อ iOS ได้ เชื่อมต่อกับ Android ได้ เชื่อมต่อกับมือถือ Samsung ได้ แล้วก็เชื่อมต่อกับมือถือ Huawei อะไรก็ได้หมด anyway ครับ ในราคาของมันที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท วงเล็บเท่าตั้งแต่ซื้อวันที่ แปด เนี่ย มันจะได้ราคาอยู่ที่ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ผมถือว่าค่อนข้างคุ้มมาก ๆ เลยทีเดียว และมีให้เลือกทั้งหมด สี่ สีด้วยกันครับ ใครที่สนใจก็สามารถที่จะไปซื้อได้ที่ตัวแทนของมหาจักร Development อย่าลืมสแกน คิว อาร์ Code ที่กล่องด้วยเพื่อจะได้รับประกันได้นานขึ้นครับสำหรับรีวิววันนี้ก็ขอขอบคุณมหาจักร Development ที่เอื้อเฟื้อหูฟังมาให้เราได้ทดลองกันเช่นเคยครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทางข้างล่างนี้รวมถึงใน เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช bigglive เช่นเดียวกันครับ